20 ปีผ่านไป ทุกคนประสบความสำเร็จ ลูกคนโตอายุ 50 ปี เป็นผู้บริหารบริษัท เงินเดือน 200,000 บาท คนที่สองเป็นหมอโรงพยาบาลเอกชน รายได้ 150,000 บาท คนที่สามเป็นวิศวกร คนที่สี่เป็นทนาย คนที่ห้าเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย คนที่หกเจ้าของธุรกิจ คนสุดท้ายนักบัญชี รวมรายได้ทั้ง 7 คนถึง 800,000 บาทต่อเดือน ทุกคนมีบ้านหลายหลัง รถหลายคัน ลูกเรียนโรงเรียนแพงๆ จนวันที่แม่ล้มป่วย ความจริงก็ปรากฏ แม่ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาล ค่ารักษา 50,000 บาทต่อเดือน ลูกทั้ง 7 คนจึงนัดประชุม ผมมีลูกสามคนต้องส่งเรียนเดือนละแสน ฉันผ่อนบ้านอยู่เดือนละ 80,000 ไม่มีเหลือ ทำไมไม่ให้คนโตดูแล เขาได้เงินเยอะสุด กลุ่มครอบครัวกลายเป็นสนามรบเรื่องเงิน ทะเลาะกันทุกวันว่าใครจะจ่ายเท่าไหร่ สุดท้ายแม่นอนอยู่โรงพยาบาลลำพัง ไม่มีใครมาเยี่ยม 2 สัปดาห์ พยาบาลเดินมาถาม คุณยาย ลูกตั้งเจ็ดคน ทำไมไม่มีใครมาเลย แม่ร้องไห้ ลูกเกี่ยงกันจ่ายค่ารักษา แต่แม่จ่ายค่าเรียนลูกเจ็ดคนคนเดียว แม่คนเดียวเลี้ยงลูกเจ็ดคนได้ แต่ลูกเจ็ดคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่ได้ ความเศร้าใจนี้ไปถึงพยาบาล จนเขาแอบถ่ายคลิปและโพสต์ลงโซเชียล แม่ 72 ปี นอนโรงพยาบาลคนเดียว ลูกเจ็ดคนไม่มาเยี่ยม พร้อมแนบแชทกลุ่มลูกทะเลาะกันเรื่องเงิน แค่ 3 ชั่วโมง มียอดแชร์ 200,000 ครั้ง คอมเมนต์ด่าถล่มทลาย ลูกทั้งเจ็ดคนถูกตามด่าในโซเชียล หน้าบ้าน ที่ทำงาน ลูกคนโตถึงกับถูกบริษัทเรียกไปชี้แจง ภาพลักษณ์ไม่ดีกระทบองค์กร ลูกของพวกเขาเองถูกเพื่อนล้อที่โรงเรียน พ่อแม่ไม่ดูแลย่า ข่าวลงหนังสือพิมพ์ เจ็ดบุตรผู้สำเร็จทอดทิ้งแม่ป่วยหนัก คนแห่บริจาคเงินช่วยแม่ได้ถึง 5 ล้านใน 48 ชั่วโมง ลูกทั้งเจ็ดรีบมาโรงพยาบาล คุกเข่าขอโทษแม่ พวกเราผิดไปแล้วแม่ ลืมไปว่าแม่เลี้ยงเราได้คนเดียว แม่ยิ้มทั้งน้ำตา แม่ไม่ต้องการเงินมาก แค่อยากให้ลูกมาเยี่ยม สุดท้ายลูกทั้งเจ็ดคนตกลงกันว่าจ่ายคนละ 15,000 บาท ผลัดกันมาดูแลแม่ทุกวัน 6 เดือนต่อมาแม่หายดี กลับมาอยู่บ้าน ลูกทั้งเจ็ดคนร่วมกันสร้างบ้านหลังใหม่ให้แม่ มูลค่า 10 ล้าน ผลัดกันมาอยู่ด้วย เปิดมูลนิธิช่วยผู้สูงอายุที่ถูกทอดทิ้ง ชื่อมูลนิธิแม่ของเรา และปัจจุบันช่วยผู้สูงอายุไปแล้วกว่า 500 คน แม่คนเดียวเลี้ยงลูกเจ็ดคนได้ เพราะแม่มีความรักไม่มีที่สิ้นสุด แต่ลูกเจ็ดคนเลี้ยงแม่คนเดียวไม่